สวัสดีครับ เนี่ยผมได้วีโก้มาคันนะครับ เนี่ยมาซื้อบ้านลูกค้าเลยนะครับ มาซื้อบ้านถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ บริการซื้อใครอยากจะขายนะครับ ผมซื้อถึงบ้านถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับ นี่ผมได้วีโก้ตัวนี้เป็นปี 2009 นะครับ ปี 2009 นะครับ สวยมากครับดูภายในครับ นี่ผมถ่ายให้ลงให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เนี่ยดูภายในสวยกริบเลยดูเบาะดูอะไรนะครับ ดูสีภายนอกเลยครับนี่ สีเรียบร้อยเลยนะครับ ดูสีเลย นี่ สีเรียบร้อยเลยครับ บางๆเลยครับ มาเลยครับตากล้องเดินมา เนี่ยมีตู้พร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปเต็มเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะครับเดินมาตากล้องมาดูสีนี่เนี่ย นะครับรถบางๆเลยนะครับ รถสีสันเรียบร้อยเลยดูสภาพยางดิยางก็ประมาณ 80% เลยนะครับ ยางดอกดีเลยนะครับ ยางปี 2021 หรือ 2019 หรือเปล่าครับ แต่ดอกดีเลย นะครับ มีกระบะบรรทุกด้วย มาดูห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับแป๊บนึงครับ นี่ตากล้องมาเลย เครื่องเดิมๆเลยนะครับ หล่อๆเลยนะครับ นี่ครับดูดิฝาโปรง สติกเกอร์ตาโตต้าอยู่ครบครับเนี่ยดูคานหน้า ตัว R ครับ อยู่ครบเลยนะ ครับ R เนี่ยครับตัวเลขอยู่ครบเลย นะครับ เนี่ยตัว L อยู่ครบนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2009 ครับดูเพจได้เลย ดูเพจได้เลยนะครับ ดูเพจนี่นะครับ เดี๋ยวผม จะรีวิวคลิปเต็มๆให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ผมก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ก็ผมขอฝากกดติดตามนะครับในช่อง YouTube นะครับก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็ช่อง เพจนะครับก๊อบรถบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออาบน้ำแต่งตัวแป๊บนึงนะครับปะแป้งให้สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวคลิปเต็มๆให้ดูเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ